Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
เด็กผม ทราบเรือ ถ้าสมมติว่าเราเสียผู้ฟ้องสองตัวขนาดหนึ่งไม่ขนาดมือคอมยังได้ เก็บสามอ่ะขอโทษบอกเลย คิดแบบ อุ้ยมีคนเล่นสไนโอ้โห จบเลย ไป คุมเลย นะ ตายสอง ตายสาม สุดๆโคโน่น่ะบอกเลย มันเลยเล่นเกม มัน ลุย เราเข้าเลยเข้าเลย อุ้ย ตั้งป้อมดักเลยเหรอ พี่ไม้ไม่พาหมอมา
Continue the attack into the next sector. Attack into the next sector.
ผมไม่มีสโมกอ่ะผมเล่นตัวไอ้นั่นอ่ะตัวยิง ไฟยิง โอ้ยจบแล้ว คือเล่นหมอไอ้ที่เดียว โอเคแกไปหนึ่ง คิวยิงยิงยิงที่พัดซ้ายอะไรมา โอ้ยาไม่หลอดว่ะมันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้ว ยิง พี่บัตรซ้ายอะไรมา โอ้ยาไม่หลอดว่ะมันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้ว ยิง สุดจัด ระเบิดอ่ะ มันตั้งระเบิดดักไว้อ่ะอยู่ นี่ก็ เฮ้ยรถถังโอ้โหจิบหายแล้ว อะไรวะเนี่ย โอ้โห เอ๊ะเบานะตอนในระยะนี้ ไอ้ไหนตอนไหนมีดิ่งจัด
You owe me one.
เดี๋ยวเราต้องข้ามปืนนี้ข้ามไปข้างใน โอ้โหติดหัวอะไรไม่ตาย ในลุ้มตรงกลางแล้วมั้ง เพื่อนนี่ ตายคนหนึ่ง หมอมันก็ไม่ได้เล่นอย่างนะผมว่ามันปืนมันก็คุ้มง่ายหมอ เฮ้ยมีคนขับรถมา อุ้ยมีทุกชนโอ้โห ชนผมนี่ ทำไมผมยิงโดนหัวไม่ตาย อย่าอะไรผมตายแล้วมันถ้าทุกชนนั้นไม่มีคำว่าดาวเลยอ่ะตายเลยวะ ทำไมปืนAK คิวผมว่ามันเบา ความรู้สึกผม บนสะพานเหรอ อุ้ย ดักยิงดักยิง อุ้ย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  ทางนี้มี ในตึกนี่ยังจังเสียไหมรู้สึก